สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Inside City นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่สถานีตำรวจนครบาลลำหินนะฮะ มาจากประชาร่วมใจก็พอสมควรฮะในการเดินทางเข้ามาที่นี่นะครับมาที่นี่เพื่อว่ามาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นสถานีตำรวจที่น่าจะแก้ไขปัญหาได้ในระดับดีนะครับวันนี้มาคุยกับผู้กำกับนะสน.ลำหินนะครับพันตำรวจเอกสุพจน์เส้นขาวสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดสภาพของสน.ลำหินเนี่ยสภาพผู้คนที่นี่เป็นยังไงฮะ ลักษณะ
คือในพื้นที่สน.ลำหินที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยมีพื้นที่ 46 ตารางกิโลเมตรประมาณนะฮะ
ครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่เกษตรกร ทำนาเลี้ยงปลาถ้าส่วนใหญ่นะฮะพื้นที่เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ก็ประชากรในพื้นที่ก็ประชากรก็มีประมาณสัก 30,000 คน ประชากรแฝงอีกประมาณสัก 10,000 นะฮะ
30,000นี่มากหรือน้อยสำหรับสถานีตำรวจแห่ง
ก็ไม่ถือว่ามากนะถ้าเป็นพื้นที่ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าชุมชน บ้านเรือนอยู่ห่างๆกันจะมีชุมชนอยู่ก็แถวตลาดเคหะหนองจอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นเป็นชุมชน ทำนาทำอะไรอย่างนี้นะฮะก็ห่างๆบ้านเรือนอยู่ตั้งอยู่ห่างๆก็ถือว่าไม่มากนักนะฮะประชาชนไม่มากนัก
ครับ ครับ
แล้วก็ในพื้นที่ของสน.ลำหินเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพี่น้องนับถือศาสนาอิสลาม
อืม
85%
ครับ
นะฮะ มีมัสยิดอยู่7มัสยิดและมีวัดอยู่2วัด
ครับ
นะครับ ก็พื้นที่เป็นอย่างนี้
ก็เป็นสภาพเหมือนกับว่าระหว่างเมืองกับชนบทใกล้เคียงกัน
ก็ จะว่ากึ่งชนบทกึ่งเมือง ในส่วนเป็นเมืองมี ไม่มากนักแต่เผอิญว่าในพื้นที่ของเรานี่มีสถานที่ราชการ มีศูนย์บริหารกิจการอิสลามเฉลิมเกียรติหรือศูนย์ เขาเรียกศูนย์กลางของเก้านะฮะ
ครับ
มีสำนักจุฬารัฐมนตรีอยู่ในพื้นที่นะฮะเป็นสถานที่ราชการสำคัญหน่อย
ครับ
นะฮะอยู่ในพื้นที่เรา นะครับ
ชุมชนนี้ก็เยอะกว่าเยอะ
ชุมชนก็มีหมู่บ้านจัดสรรบ้างพอสมควรนะฮะแล้วก็มีแฟลตการเคหะซึ่งมาตั้งอยู่ที่ถนน มิตรไมตรีนะก่อนที่จะเข้ามาถึงลำหินเนี่ยตรงนั้นก็เป็นชุมชนหนาแน่นนิดหนึ่งมีแฟลตของการเคหะอยู่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นประชากรที่อยู่กันมาแต่ดั้งแต่เดิมนะฮะ เป็นชาวบ้าน ที่อยู่กันมาตั้งแต่ ก็อยู่มานานนะฮะชาวบ้านส่วนใหญ่ประชากรที่เข้ามาอยู่ใหม่ก็เป็นบ้านจัดสรรซึ่งเริ่มเกิดมีขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าดูตามสภาพบ้านเรือนประชาชนก็ดูจะอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก
เกษตรกรรม
ส่วนใหญ่
ครับผม
นั้นปัญหาของที่นี่ ที่มาแจ้งความมีการดำเนินคดีมีปัญหาที่ตำรวจต้องไปคลี่คลายแก้ไขนี่
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาอะไรฮะ
คือปัญหาก็มีปัญหาเรื่องอาชญากรรมก็มีบ้างนะฮะ ปัญหา เกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์ตามหมู่บ้านเนี่ยมีเพราะว่า หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย บางที่เนี่ยนะหมู่บ้านจัดสรรประชาชนซื้อไว้แล้วไม่ค่อยมาอยู่กัน
ครับ
เหมือนซื้อทิ้งไว้
เหมือนเสาร์อาทิตย์มาที
ไปทำงานอยู่ในเมืองแล้วซื้อบ้านทิ้งไว้ตรงนี้บางทีไปเป็นเดือนเลยบางคนไปอยู่ต่างประเทศ
อืม ครับ
บางคนก็ไปมีคอนโดอยู่ข้างในแต่ซื้อบ้านมาอยู่เสาร์อาทิตย์นะฮะ คือบ้านที่ประชาชนไม่ค่อยอยู่เนี่ยนะมิจฉาชีพก็จะสังเกตเจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่อะไรเงี้ยนะและยิ่งบางทีไม่เปิดไฟทิ้งไว้ด้วยไม่ฝากเพื่อนบ้านข้างเคียงเรียกเพื่อนบ้านเตือนภัยไม่ค่อยรู้กันนะ
ครับ
ก็เนี่ยมิจฉาชีพก็จะสังเกตไม่มาบ่อยๆเขาก็เข้าไปงัดแงะมีบ้างนะฮะ
ครับ
แต่ตอนหลังเราก็ต้องเข้าไปทำการประชาสัมพันธ์ให้ฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านด้วยนะฮะแล้วมีก็ให้
ฝากบ้านตำรวจนะ
ฝากบ้านตำรวจนะส่วนนึง เขาเรียกเพื่อนบ้านเตือนภัยคนข้างบ้านเนี่ยต้องช่วยกันดูแลนะ
ครับ
ตำรวจมีกำลังน้อยนิดอย่างสน.ลำหินเนี่ยมีกำลังพลแค่50คน
50 คนต่อคน 30,000 คน
ทั้งนายตำรวจทั้งชั้นประทวน ต่ <laughs> อคน 30,000 คน
ก็ดูแลคนเยอะ
ก็มีทุกหน้าที่ทั้งธุรการสายสืบสายตรวจจราจรนี่มี50คน
ครับ
นะฮะแต่ก็ทำงานกันเต็มกำลังนะฮะ กำลังพลของเราเนี่ยอัตราอนุญาตเนี่ยอย่างนี้เนี่ยอัตราอนุญาตจะขีด กำลังเราขาดเยอะนะฮะ
ครับ
แต่เราก็อยู่กันนะฮะอยู่กัน เนี่ยกำลังพลมี49คน กำลังพลหายไปครึ่งนึงเอางี้ดีกว่านะฮะหายไปประมาณครึ่งนึง
จาก49 คน จาก
อัตราอนุญาตเนี่ย100ประมาณ100กว่านะฮะแต่มีคนครองตำแหน่งอยู่แค่49คนถึง50คนเท่านั้นเอง
100 คน ที่เหลือหายไปไหน
ก็คนมาอยู่ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ครับและขอกำลังเพิ่มยังไม่มา
ก็ขอกำลังเพิ่มอยู่แต่กำลังก็ยัง ไม่พอที่จะมาจัดให้เราแต่ส่วนที่อยู่เนี่ยเราก็
ยังมาไม่ถึง
ทำงานกันเต็มที่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยถ้าจะว่าได้โดยเฉพาะฝ่ายสืบสวนและสายตรวจเนี่ยทำงานกันแทบไม่มีวันหยุด
ถ้าดูพื้นที่ก็ไม่น่าจะเป็นพื้นที่ที่จะต้องทำงานหนักอะไรมากมาย
เพื่อ คือพื้นที่มันกว้างไงการออกตรวจเนี่ยนะ
ครับ 46 ตารางกิโลเมตร
46 ตารางกิโลเมตรคือบ้านเรือนไม่หนาแน่นแต่พื้นที่มันกว้าง
ครับ
กว่าจะตรวจรอบนึงเนี่ยใช้เวลาเยอะนะฮะ
อืม
นะมันก็เสียเวลาหน่อย แต่ก็เราก็ใช้ อาศัยใช้เพื่อนบ้านใช้ตำรวจอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ยนะที่เรามาฝึกไว้มาอะไรให้ช่วยกันดูแลอย่างน้อยดูแลชุมชนของตัวเองเพราะมีชุมชนอยู่เยอะชุมชนทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เราก็พยายามจะทำชุมชนเข้มแข็งให้ช่วยเป็นหูเป็นตาใช้พวกโมอไซค์รับจ้างบ้างอะไรบางอย่างที่จัดมาอบรมเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ซอยอะไรเงี้ยนะฮะให้ดูแลตามซอยดูแลช่วยดูแลเรื่องอาชญากรรมด้วย
ครับอืม
และปัญหา พื้นที่อย่างเงี้ยก็มี มิจฉาชีพหลายๆอย่างอย่างเช่น ลักตัดสายไฟอย่างเงี้ยมีนะ
มีเหมือนกัน
สายไฟสายโทรศัพท์
นอกจากขโมยขึ้นบ้านคนแล้วมี
นะ ครับเราก็พยายามต้องดูแลกันอย่างมากพอสมควรนะฮะเพราะมันที่พื้นที่ห่างไกลไม่ค่อยมีใครเห็น
ลักตัดสายไฟ ครับ อืม
มืดอะไรเงี้ย แสงสว่างก็ไม่ค่อยเพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับก็มีปัญหาบ้างอาชญากรรมแต่ว่า อาชญากรรมใหญ่ๆก็ไม่มีนะฮะ
ไม่ค่อยมีข่าวว่าสน.
อาชญากรรมใหญ่ไม่ค่อยมีแต่มีอีกเรื่องนึงก็เรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ย
ลำหินมีอาชญากรรมที่จะ ครับ
มันเป็นทางผ่านอยู่พอสมควรนะฮะ ในชุมชนต่างๆนะฮะหายาเสพติดก็พอมีนะ
ครับ
กับเด็กเยาวชนของเรา
มันระบาดแค่ไหนยังไงครับปัญหาของยาเสพติดที่
คือพื้นที่ลำหินเนี่ยนะก็ จะว่ามีมากนะก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ เราก็กวดขันจับกุมอยู่ตลอดแทบทุกวันนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้เสพนะฮะ
ครับ
พวกผู้ค้าผู้ขายก็มีผู้ขายมีรายย่อยบ้าง เราก็พยายามจับกุมอยู่นะฮะแต่
อืม
รายใหญ่ไม่มีมีแต่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นที่พักยาอะไรเงี้ยไม่มีละยาเสพติดมีไปทั่วทุกหัวระแหงแต่ช่วงนี้เราก็พยายามเข้าไปทำความเข้าใจกับ พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะฮะโดยเฉพาะผมเป็นมุสลิมด้วย
ครับ ครับอืม
นะฮะ ก็เข้ากับพี่น้องได้ง่ายขึ้นนะฮะก่อนที่ผมจะมาอยู่เนี่ยนะปัญหานี้มากกว่านี้นะฮะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพี่น้องประชาชนเนี่ย จูนกันไม่ค่อยถึงกัน
คือบอกว่าตำรวจกับมุสลิมเนี่ยตำรวจก็ไม่ค่อยกล้าเข้า
คือมันเป
มุสลิมก็ไม่ค่อยกล้าเจอตำรวจ
็นวิถี ผมจะบอกพูดตรงๆเลยก็ได้จากประสบการณ์การทำงานเนี่ย
ครับ
วิถีตำรวจกับมุสลิมเนี่ยนะฮะผมเคยพูดไปที่ไหนผมก็พูดเพราะจากประสบการณ์ทำงานเนี่ย คือตำรวจ จะไม่กล้ามุสลิมจะกลัวแล้วถ้าเราพูดตรงๆนะฮะ ไอ้คำว่าตำรวจไม่กล้าไม่ใช่ว่าตำรวจขี้ขลาดตาขาวนะ คือตำรวจนี่ไม่กล้าเดินเข้าหาพี่น้องมุสลิม
กลัวจะมีปัญหา
กลัวจะปฏิบัติไม่ถูกต้องตามวิถีปฏิบัติตามศาสนาก็เลยไม่เข้าหา
ครับ
พี่น้องมุสลิมก็ส่วนใหญ่ก็ กลัวไม่กล้าเข้าหาตำรวจเหมือนกันกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
กลัวถูกกลั่นแกล้งอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
อืม
อันนี้การทำงานร่วมกันมันก็เลยกลายเป็นเส้นขนานไป
ครับ
นะฮะทีนี้ผมมาอยู่เนี่ยผมใช้วิธีการทำงานของผมก็คือ พาลูกน้องเข้า ชุมชนมัสยิดต่างๆ
คือผู้กำกับไม่ได้เข้าคนเดียว
ไม่ได้คนเดียวนะฮะพาลูกน้องเข้าไปด้วยนะฮะ
พาผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปด้วย
ลูกน้องยังบอกโอ้โหเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้เดินมัสยิดเดินง่ายเข้าหาพี่น้องมุสลิมง่ายขึ้น
ครับ ชาวบ้านก็ต้อนรับดี
แล้วก็โดยเฉพาะตามมัสยิดจะมีงานน้ำชางานอะไรเนี่ย ก็เราก็ได้รับเชิญไปตลอดถึงไม่รับเชิญเนี่ยผมมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยผมไปขอทางอิหม่ามเนี่ยทุกมัสยิดเนี่ย มี7มัสยิดเนี่ย ขอไปแนะนำตัวนะแล้วก็เปิดตัวของเรานะ
ครับ
วันศุกร์แต่วันศุกร์ผมจะเวียนไปนะขอขึ้นพบปะพี่น้องประชาชนก่อนขึ้นกุตุบะห์เนี่ยนะ
ครับ
ผมมาใหม่ๆไปแนะนำตัวทุกมัสยิดเลย
อืม
ก็ได้รับการตอบรับดีมากอบอุ่นนะฮะ เรามาอยู่ตรงนี้ก็ได้ความอบอุ่นจากพี่น้องมุสลิมให้การต้อนรับอย่างดีนะฮะ
คือตอนนี้สภาพ คือตำรวจก็เข้าใจพี่น้องมุสลิมมากขึ้น
ครับครับ
พี่น้องมุสลิมก็รู้หน้าที่ของตำรวจที่จะต้องทำ
ครับครับ กระแสตอบรับดีพี่น้องบอกว่า เมื่อก่อนตำรวจกับ พี่น้องมุสลิมเนี่ยเหมือนอยู่คนละโลก
ครับ
นะแต่ในตอนนี้เนี่ยเขาบอก เหมือนพี่น้องกันจริงๆเข้ามาอยู่ใกล้กันทำงานร่วมกันนะฮะมีอะไรก็
ครับ
ยกหูโทรศัพท์คุยกันได้
ครับคือใกล้ชิดกันมากขึ้น
ใกล้ชิดกันอิหม่ามนี่เราก็ยกหูโทรศัพท์คุยกันอิหม่ามมีอะไรก็โทรมาบอกให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดต่างๆทั้งผู้นำชุมชนก็ยกหูคุยกันได้นะฮะเพราะผมเปิดตลอดนะห้องทำงานของผมกับใครแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนได้
ครับ อืม
โดยเฉพาะปัญหาพี่น้องมีปัญหามาโรงพักเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบร้อยเวรแล้วขึ้นหาผู้กำกับเลย โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมมาปั๊บขึ้นหาผู้กำกับก่อน
ครับ
ร้อยเวรก็ บางทีอยากให้มาหาเรา
อ่า
กลายเป็นเหมือนให้เราคุยไก่เกลี่ยพี่น้องก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันก็ดีไปอย่างนะ
ก็เป็นงานหนักกับเป็นงานหนักของผู้กำกับไปเลย
บางที ไม่หนักฮะบางทีเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาไม่อยากให้เป็นคดีกันอันไหนคุยกันได้
ส่วนใหญ่ ก็ทะเลาะขัดแย้งกันภายใน
นะ ก็มีบ้างนะอันไหนเราทำความเข้าใจกันได้นะเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันก็ตกลงกันได้ก็ไม่ต้องเป็นคดีความกันนะ
ครับ
ปัญหารถชนบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่เป็นมุสลิมด้วยกัน
อืม
นะฮะปัญหาต่าง
แล้วมุสลิมมานี่ก็โยนให้ผู้กำกับเลย
ๆร้อยเวรบางคนก็
ให้ผู้กำกับเคลียร์หน่อย
ผู้กำกับช่วยคุยให้หน่อยอะไรเงี้ยนะก็ดีฮะดีฮะก็เราก็ นะคุยกันทะเลาะเบาะแว้งก็มีบ้างธรรมดานะ
ครับ อืมครับ
ในหมู่คนครับ
ก็ดูเหมือนว่าปัญหาก็ไม่ค่อยจะมากเหมือนกับปัญหาในชุมชนใหญ่ๆครับ
ก็มีปัญหายาเสพติดที่หนักใจนะเราก็พยายามแก้พยายามทำ ชุมชนเมื่อก่อนก็ทำชุมชนสีขาวนะแล้วก็ทำหมู่บ้านสีขาวอะไรเงี้ยก็ทำมาหลายชุมชนอยู่นะ มีทั้งชุมชนไทยพุทธไทยมุสลิมนะฮะ
สีขาวนี่ทำยังไงฮะ ที่จะ
ที่ทำชุมชนให้เข้มแข็งช่วยกันดูแลเรื่องยาเสพติดก็ เราเข้าไปทำความเข้าใจ เข้าไปกดดันนะฮะ
ครับ
ให้ชุมชนดูแลกันเองด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปด้วยนะฮะถ้าชุมชนไหนตรวจสอบแล้วไม่มีการยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเราจะติดป้ายสีขาวให้ทุกบ้านเลย
ครับอืม
แล้วก็ถ้าทั้งชุมชน ทั้งชุมชนน่ะ เราตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมานะฮะ
ครับ
พิจารณากันแล้วถ้าไม่มีการเกี่ยวข้องยาเสพติดเราขึ้นป้ายชุมชนสีขาวให้ เราทำ
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยไม่มีเกี่ยวข้องไม่มีเสพไม่มีขาย
แรกๆก็เข้าไปก็มีส่วนมากเด็กเยาวชนก็มีเสพแถวนี้มีกระท่อมมีอะไรบ้างนะเราก็เข้าไปทำความเข้าใจ จับกุมบ้างนะดำเนินคดีด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้เขาละเลิกไปทำความเข้าใจกับพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ให้ช่วยกันดูนะฮะ
ครับ
แต่ในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราคุยเลยไปถึง
ยาเสพติดที่นี่นี่ อะไรระบาดสุดเนี่ยกระท่อมเฮโรอีนยาบ้ายาไอ
ก็มี ทั้งยาบ้ามีทั้ง กระท่อม นะฮะเฮโรอีนก็ไม่มากนะจะมีกระท่อม กับยาบ้านะฮะ
ครับ
ยาไอก็ไม่ค่อยมีนะฮะเพราะในพื้นที่เราไม่มีสถานบริการไม่มีอะไร
ครับ
นะฮะ ก็มียา
สถานบริการนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีสักที่ธนาคารร้านทองไม่มี
ครับ
มีเซเว่น3ที่
อ่ะ
นะฮะในพื้นที่นะพื้นที่ต่างเหมือนต่างจังหวัดนะ
มันเป็น ชนบทอยู่หน่อย
ชนบทเลยนะครับครับ
แต่ว่าก็อยู่จากจริงๆห่างจากมีนบุรีก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลฮะ ความจริงเลยจากนี่ไปนิดเดียวเนี่ยเป็นหนองจอกเนี่ยก็จะเจริญกว่าทางนี้หรือเลยไปทาง
ครับ
ลำลูกกาซึ่งติดกันเนี่ยพื้นที่เป็นของภูธรเนี่ยก็ความเจริญมากกว่า
ครับ อืม
แต่ตรงนี้เป็นกรุงเทพนะฮะแต่ว่า
เพราะเราถูกขนาบด้วยความเจริญทุกด้าน
ตรงนี้กลายเป็นพื้นที่ ทำนานะส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ ก็อาจจะยังไม่ถึงจุดที่คนจะเข้ามาลงทุนมาสร้างบ้านเรือน
ครับ มันเป็นพื้นที่เขาเรียกเขียวลายของทางสำนักงานเขตเนี่ยจะสร้างอาคารอะไรก็สูงก็ไม่ได้สร้างโรงงานอุตสาหกรรมไม่ได้
ครับ อืม
เป็นพื้นที่สีเขียวเขาเรียกเขียวลายนะเคยมีพรรคพวกซื้อที่ไว้อยากมาสร้างโรงงานก็ทำไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ไม่ผ่านเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวเขาเรียกเขียวลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถูกบังคับโดยปริยายไปว่านะความเจริญจะเข้ามาหมู่บ้านจัดสรรขึ้นได้แต่ทำโรงงานอุตสาหกรรมทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
มันก็ดีไปอีกแบบนะฮะ
เงียบสงบดี
<laughs> ก็
ต้องวุ่นวาย
จะถือว่าเงียบสงบไหมก็พอสมควรนะฮะ ปัญหาที่หนักใจก็เรื่องยาเสพติดนี่แหละแต่ว่าไม่ถึงกับหนักใจมากนักนะฮะ
ครับ มันเยอะไหมผู้เสพที่นี่ผู้ค้าผู้เสพถ้าดู
ผู้ค้ามีก็ถูกจับกุมอยู่ผู้ค้ารายสำคัญเราก็จับกุมดำเนินคดีตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำหลายรายนะ
ตามสถิติที่เราจับกุม ครับ
ผู้ค้าสำคัญตอนผมมาอยู่ใหม่ๆก็มีหลายรายอยู่นะฮะ เราก็กดดันจับกุมนะฮะ ถึงจะถูกประกันตัวออกมาเราก็จับอีกผู้ค้าสำคัญเนี่ยนะ มีทั้ง ผู้ค้ายาเสพติดสำคัญก็พวกนี้ก็อันตรายอยู่ก็มีอาวุธปืนมีอะไรด้วยนะเราก็จับเจอทั้งอาวุธปืนเจออะไรก็ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ครับ
ก็ซาไปหน่อยนะฮะ ผู้ค้ารายใหญ่รายสำคัญอ่ะถูกจับกุมเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็มีรายย่อยมีพวกเสพ นะฮะ พวกเสพนี่เรา ต้องแก้ปัญหาโดยการเข้าไปทำ เขาเรียกว่าต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
ครับ
คือบุตรหลานเขาต้องดูแลก่อนจะมาโยนภาระให้เจ้าที่ตำรวจซึ่งมีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยมันดูแลไม่ทั่วถึงหรอก นะฮะ
มันมีโครงการ มัสยิดเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด
แล้วตอนนี้เนี่ยมีคง
84 พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน
ใช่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 
ในการที่จะไปอันนี้ช่วยให้การแก้ไขปัญหา
ใช่ คือตอนนี้เนี่ยภาครัฐเรียกว่าให้ความสำคัญกับพี่น้องมุสลิมอย่างมากในการแก้ปัญหายาเสพติดนะฮะ
ดีขึ้น
โครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด84พรรษาเทิดไท้องค์ราชันเนี่ยเพื่อจะทำ ในวาระครบรอบวันเกิดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ครับ
84พรรษาเนี่ยนะครับโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก คณะกรรมการกลางของเราเองนะเนี่ยที่มาที่ไปคือจากคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยเนี่ย